มีความลับบางอย่างที่ไม่ถูกซ่อนไว้ในตำรา ไม่ถูกฝังลึกลงใต้พื้นดิน และก็ไม่ลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาวบนท้องฟ้า มันปรากฏอยู่บนร่างกายของคุณ อย่างเงียบงัน แน่นิ่ง ราวกับรหัสลับที่คุณพกติดตัวมาตั้งแต่วันที่ลืมตาดูโลก และในบรรดาร่องรอยอันไม่เปลี่ยนแปลงแง่งเหล่านั้น ไม่มีสิ่งใดน่าพิศวงและท้าทายไปกว่าลายนิ้วมือ คุณเคยมองมันไหม ไม่ใช่แค่มองในฐานะลวดลาย แต่ในฐานะภาษาลี้ลับโบราณที่กำลังรอให้คุณอ่านออก ลายนิ้วมือดูเหมือนจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่กลับมีโครงสร้าง ดูเหมือนไม่มีความหมาย แต่กลับปรากฏซ้ำซากบนคนหลายพันล้านคนโดยไม่ซ้ำกันเลย อะไรในจักรวาลที่เขียนเส้นวนเหล่านี้ขึ้นมา หรือว่านี่คือแผนที่ทางจิตวิญญาณ หรือว่าแต่ละเส้นโค้งเหล่านี้คือรหัสลับที่นำพาคุณกลับไปสู่แก่นแท้ของจิตวิญญาณคุณ ฉันไม่ได้ถามเพื่อให้คุณตอบ ฉันพูดเพื่อให้คุณเงียบและมองเห็น ความจริงไม่เคยตะโกน ถ้าเพียงสลักลึกลงไปอย่างเงียบงัน เหมือนรอยที่ปลายนิ้วของคุณ แผนที่ที่ซ่อนอยู่ในเรือนร่าง เมื่อลายนิ้วมือคือประตูนำทางกลับสู่รากแห่งเงาของจิตวิญญาณ ไม่มีใครเกิดมาพร้อมคู่มือการใช้ชีวิต แต่มีสิ่งหนึ่งที่คุณได้รับมาแล้ว โดยไม่ต้องเรียนรู้ ไม่ต้องจดจำ และไม่มีวันสูญหาย นั่นคือลายนิ้วมือ แต่ละรอยวน แต่ละเส้นโค้ง แต่ละเส้นขาดที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แท้จริงคือสัญลักษณ์มีชีวิตที่มีอยู่เพียงหนึ่งเดียวในแต่ละบุคคล คำถามคือ คุณเคยมองมันด้วยสายตาของจิตวิญญาณบ้างหรือยัง เรามักคิดว่าลายนิ้วมือมีไว้เพื่อแยกแยะ ติดตาม หรือล็อกเบอร์โทรศัพท์ แต่ถ้าคุณหยุดมองมันในฐานะเครื่องมือของโลกยุคใหม่ คุณจะเห็นความจริงที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่ง ไม่มีมนุษย์สองคนบนโลกตั้งแต่อดีตถึงอนาคตที่มีลายนิ้วมือเหมือนกัน ความซ้ำกันเป็นศูนย์ ในจักรวาลที่ทุกอย่างมีแนวโน้มจะซ้ำซ้อน สิ่งนี้กลับเป็นข้อยกเว้นโดยสิ้นเชิง ทำไมกัน อาจเป็นเพราะลายนิ้วมือไม่ได้แทนร่างกาย แต่มันคือซอฟต์แวร์ของจิตวิญญาณที่ถูกสลักลงบนฮาร์ดแวร์ของร่างกาย มันไม่เปลี่ยน แม้คุณจะบาดเจ็บไม่บิดเบี้ยว ไปตามกาลเวลา ไม่สามารถเรียนรู้จากใคร และไม่สามารถปลอมแปลงได้ และสิ่งที่น่าพิศวงยิ่งกว่านั้นคือ แม้มันจะไม่เปลี่ยนกลับยังคงส่งสัญญาณแต่ละเส้น คือความถี่ของการสั่นสะเทือน คนที่ใช้ชีวิตหลุดออกจากจักรพันกิจของตนลายนิ้วมือจะเงียบเสียง แต่คนที่ใช้ชีวิตตรงกับแก่นแท้ของจิตวิญญาณวงวนเหล่านั้นจะกลายเป็นเสาอากาศที่รับสัญญาณจากความลึกของภายใน ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่นิ้วหัวแม่มือ ตัวแทนของตัวตน มีลายที่ใหญ่และชัดเจนที่สุด หรือนิ้วชี้ที่คุณใช้ชี้ไปสู่อนาคต มีลักษณะการวนเฉพาะที่ผูกพันกับเจตจำนงแห่งจิตวิญญาณ แต่ละนิ้วเปรียบเสมือนมิติต่างๆ และถ้าคุณรู้จักการเชื่อมต่อ คุณจะสามารถอ่านแผนที่พลังงานที่ร่างกายซ่อนไว้มานาน อารยธรรมโบราณหลายแห่งไม่ได้ใช้ลายนิ้วมือ แค่เพื่อระบุตัวบุคคล แต่เพื่อระบุชะตากรรม ในอินเดียคุรุใช้ลายนิ้วมือเพื่อเห็น ชาติภพที่ผ่านมาในจีนโบราณ ลายนิ้วมือเฉพาะบางแบบถูกเชบางแบบถูกเชื่อมโยงกับพลังลมปราณ บอกได้ว่าคนผู้นั้นเกิดมาเพื่อนำทางรักษาหรือทำลายระบบเก่าในอียิปต์ ผู้ที่เป็นนักบวชมักต้องมีลายนิ้วมือแบบวงวนต่อเนื่อง แสดงถึงการเวียนว่ายตายเกิด และญาณหยั่งรู้ที่เปิดกว้าง ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่คือญาณทัศนะที่ถูกทำให้เป็นวิทยาศาสตร์ ผ่านประสบการณ์นับพันปี เรามักใช้มือในการกระทำแต่กลับลืมไปว่า มือรู้ว่าคุณเป็นใครก่อนที่คุณจะได้ลงมือทำสิ่งใด ตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่ ลายนิ้วมือก็ได้ก่อตัวเสร็จสมบูรณ์ในสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดของการตั้งครรภ์และตลอดเส้นทางการเติบโตมันยังคงรูปแบบเดิม ราวกับว่าจักรวาลได้สลักรหัสเส้นทางชีวิต ลงในส่วนของร่างกายที่คุณจะใช้สัมผัสกับชีวิต คนที่เกิดมาพร้อมลายนิ้วมือแบบโค้ง มักมีพลังงานของการอบอุ่ม อ่อนโยน มั่นคง ผู้ที่มีลายนิ้วมือเป็นวนหลายชั้น มักเชื่อมโยงกับระดับจิตสำนึกลึกซึ้งดำรงชีวิตอยู่ในโลกแห่งแนวคิดมากกว่าโลกภายนอก ส่วนลายนิ้วมือแบบผสมมีหลายลายในมือเดียว แสดงถึงจิตวิญญาณที่แบกรับบทเรียนหลายมิติ อาจเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ส่งผ่านระหว่างมิติต่างๆของจิตวิญญาณ แต่มันไม่ใช่แค่การระบุ เมื่อคุณเริ่มวางมือบนจุดเฉพาะของร่างกาย บริเวณหัวใจ หน้าผาก สะดือ ด้วยท่าทางโบราณที่เรียกว่ามุทรา คุณจะได้สัมผัสกับปาฏิหาริย์ลายนิ้วมือเปรียบเหมือนกุญแจ ไม่ใช่เพราะมันสัมผัส แต่เพราะมันส่งผ่านเส้นวนเหล่านั้น สามารถส่งสัญญาณ และหากคุณมีสติพอ คุณจะรู้สึกถึงกระแสพลังงานที่เริ่มต้นจากปลายนิ้ว เหมือนกับว่าร่างกายกำลังพูดว่า ฉันจำไปแล้วทำไมเมื่อคุณแตะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางวิหาร หรือแม้แต่หน้าผากของผู้อื่น คุณถึงรับรู้ถึงการสั่นสะเทือน เพราะลายนิ้วมือไม่ใช่แค่เส้นสาย แต่มันคือจุดเชื่อมระหว่างภายในและภายนอก มันรับแต่ก็ส่ง และผู้ที่และผู้ที่มีญาณแรง ผู้ที่ผ่านการทำสมาธิหลายระดับ จะสัมผัสถึงสัญญาณย้อนกลับได้ ข้อมูลจากจักรวาลที่ส่งย้อนกลับมาผ่านปลายนิ้ว ดังเสียงกระซิบเบาลง เรามีชีวิตอยู่ในยุคที่ผู้คนต่างมองหาคำตอบจากภายนอก ทั้งที่คำตอบหนึ่งไม่เคยจากร่างกายคุณไปไหน มันอยู่ตรงนั้น ปลายนิ้วของคุณ ไม่ต้องหมอดู ไม่ต้องเครื่องสแกน ไม่ต้องความเชื่อ แค่คุณนิ่งลง มองมันในฐานะสิ่งมีชีวิต ลายนิ้วมือจะพูดเอง แต่ คุณกล้าฟังไหม กล้าเชื่อไหม ว่าคุณไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ ว่าเส้นวนเหล่านั้นไม่ใช่แค่ความบังเอิญทางชีววิทยา แต่คือรหัสลับที่เขียนด้วยแสงของจิตวิญญาณ ก่อนที่คุณจะถือกำเนิด หากร่างกายคือวิหาร ลายนิ้วมือก็คือประตูลับของวิหารนั้น ไม่ใช่ทุกคนจะก้าวผ่านได้ มีเพียงผู้ที่พร้อมจะระลึก และไม่ปฏิเสธว่าตนเองได้พกพาแผนที่มาตั้งแต่ต้น แผนที่นั้นไม่ได้นำคุณไปไหน มันแค่ชี้ให้คุณเห็นว่า คุณอยู่ในที่ควรอยู่เสมอ หากคุณใช้ชีวิตตรงตามลายนิ้วมือ ซึ่งก็คือการใช้ชีวิตตรงกับจิตวิญญาณของคุณ ความทรงจำที่สลักอยู่บนผิวหนัง เมื่อแต่ละเส้นลายนิ้วมือคือความทรงจำของจิตวิญญาณ หากคุณเคยสงสัยว่าทำไมถึงรู้สึกคุ้นสึกคุ้นเคยกับสถานที่ที่ไม่เคยไป แสนสะเทือนกับใครบางคนที่ไม่เคยพบ หรือฝันถึงดินแดนที่ไม่มีอยู่จริงในความเป็นจริง ก็อาจเป็นไปได้ว่าคุณกำลังรับรู้ถึงเศษเสี้ยวที่หลงเหลือมาจากชีวิตก่อนฝัน และสิ่งที่ทำให้เราไม่ลืมสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ความจำแต่คือร่างกาย ให้แม่นยำกว่านั้น คือลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพรหมลิขิต แต่มันคือแผ่นฟิล์มที่เก็บรักษาชั้นเวลาทั้งหลายที่จิตวิญญาณได้เคยผ่าน ลองจินตนาการว่าแต่ละวงวนบนปลายนิ้วคือรอยพับของมิตร ที่ซึ่งความทรงจำถูกพับเก็บไว้เหมือนหน้าหนังสือเก่า ถึงแม้คุณจะอ่านมันด้วยตาเปล่าไม่ได้ แต่คุณก็สามารถรู้สึกได้ผ่านความถี่ของมัน บางคน <laughs> บางคนรู้สึกไม่สบายใจอย่างไร้เหตุผล เมื่อได้ยินเสียงโลหะกระทบกัน บางคนกลัวความมืด แต่กลับมีญาณลึกเมื่อเห็นไฟ ปฏิกิริยาไร้เหตุผลเหล่านี้ หากไม่พบสาเหตุในปัจจุบัน ก็อาจเป็นเสียงสะท้อนจากอดีตที่เกินกว่าความทรงจำ และเมื่อคุณใช้ลายนิ้วมือสัมผัสวัตถุ บุคคลหรือสัญลักษณ์บางอย่าง มันเปรียบเหมือนเข็มทิศแม่เหล็ก ที่ช่วยระบุตำแหน่งเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณ ที่หลงหายไปในภพชาติใดภพชาติหนึ่ง ทางวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าความจำของเซลล์ แต่ในศาสตร์เร้นลับโบราณ ผู้คนรู้ดีว่ามีความทรงจำบางชนิดที่ไม่ถูกเก็บไว้ในสมอง แต่ถูกบันทึกไว้ในพลังงาน และปลายนิ้วคือจุดรวมพลังที่ชัดเจนที่สุด เพราะเป็นจุดเชื่อมระหว่างภายในกับโลกภายนอก เมื่อจิตวิญญาณได้ผ่านเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงใหญ่ เช่น การสูญเสีย การตื่นรู้ หรือการเปลี่ยนแปลงแก่นแท้ ความทรงจำจะไม่เพียงจารึกในจิตใจ แต่จะสะท้อนลงในร่างกาย และลายนิ้วมือก็คือที่เก็บรักษาอันยาวนานและแม่นยำที่สุด ผู้คนในยุคโบราณเคยใช้รอยมือ เป็นวิธีพิมพ์จิตวิญญาณ ลงบนผนังหิน บนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ บนเกรา พวกเขาไม่ได้มองว่านั่นเป็นเพียงหลักฐานทางกายภาพ แต่มองว่าเป็นการประทับจิตวิญญาณไว้ เมื่อเหล่านักรบฝากรอยมือไว้ก่อนออกศึก นั่นไม่ใช่แค่การกล่าวลา แต่เป็นวิธีฝากไว้ ซึ่งความถี่ของตัวตน เพื่อว่าแม้จะสูญเสียร่างกายไป จิตวิญญาณยังเป็นที่รับรู้ของผู้ที่ยังมีชีวิต และนั่นคือเหตุผลที่ในพิธีกรรมโบราณ ผู้นำทางจิตวิญญาณมักขอ ขอให้ผู้เข้าสู่พิธีวางมือลงบนหัวใจ หน้าผาก หรือแท่นบูชา เพราะในขณะนั้นลายนิ้วมือจะถูกกระตุ้นให้ส่ง หรือรับ ความถี่ลึกที่สุดที่อยู่เหนือคำพูด คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจ แค่อยู่ตรงนั้นก็เพียงพอแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่คนมักมองข้าม เมื่อคุณสัมผัสใครสักคน คุณไม่ได้ส่งแค่ความรู้สึก แต่คุณยังฝากรหัสสารจากลายนิ้วมือของคุณไปด้วย คู่รักที่จับมือกัน ไม่ใช่แค่เพราะความใกล้ชิด แต่ลึกลงไปในจิตใต้สำนึก พวกเขารู้ว่า การเชื่อมต่อที่ลึกที่สุด ไม่ใช่ผ่านถ้อยคำ แต่ผ่านวงวนเล็กที่กำลังแลกเปลี่ยนพลังงาน ซึ่งภาษากล่าวแทนไม่ได้ และเพราะเหตุนี้ เมื่อคุณแตะบริเวณที่เจ็บปวดของตัวเองหรือของผู้อื่น หากคุณทำด้วยศรัทธา ความเมตตา และความสงบ ร่างกายจะตอบรับเหมือนกับว่าคุณได้นำเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกลับคืนสู่ที่เดิม ผู้ที่บำบัดโดยการหัดไม่ได้ส่งพลังงานจากตน แต่เขาปลุกความถี่ดั้งเดิมของผู้บำบัด ผ่านลายนิ้วมือ ผ่านสัมผัสเบา ผ่านการสั่นสะเทือน ในมิติที่ลึกยิ่งกว่า ลายนิ้วมือยังเป็นตัวแทนของการยอมรับกรรม นักบำเพ็ญบางคนกล่าวว่า เมื่อจิตวิญญาณตัดสินใจกลับมาเกิดใหม่ มันจะเลือกแบบลายนิ้วมือที่สอดคล้องกับบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ในชาตินั้น ซึ่งหมายความว่า ลายนิ้วมือไม่ได้สร้างโชคชะตา แต่โชคชะตาเลือกที่จะแสดงผ่านลายนิ้วมือ และเมื่อคุณจ้องมองมันอย่างตั้งใจ คุณกำลังมองเห็นพันธสัญญาที่มองไม่เห็น คือข้อตกลงทางจิตวิญญาณที่ถูกสลักไว้บนปลายนิ้ว เพื่อไม่ให้คุณลืมว่ามาที่นี่เพื่ออะไร ทำไมเด็กหลายคนมีลายนิ้วมือเหมือนพ่อแม่ แต่กลับใช้ชีวิตแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะแม้รูปร่างจะคล้ายกัน แต่ความถี่นั้นแตกต่างเหมือนคนสองคนถือโน้ตเพลงเดียวกัน แต่มีเพียงคนเดียวที่ทำให้มันบรรเลงอย่างถูกต้อง ลายนิ้วมือคือแม่พิมพ์ โชคชะตาคือเสียงดนตรีที่อยู่ภายในแม่พิมพ์นั้น หากคุณเคยสงสัย ทำไมบางคนแค่วางมือบนหน้าผากคุณ แล้วคุณรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด หรือเหตุใดการสัมผัสจากคนแปลกหน้าเพียงเบา กลับทำให้คุณขนลุกราวกับรู้จักกันมานาน คำตอบไม่อยู่ในเหตุผล แต่อยู่ในชั้นความทรงจำที่มองไม่เห็น ซึ่งสลักไว้ในลายนิ้วมือของเขา และของคุณ เมื่อลายนิ้วมือสองคนสัมผัสกัน คือการที่สองดวงวิญญาณกำลังสร้างสะพานกลับไปสู่ยุคสมัยที่ล่วงเลย คุณอาจจะไม่เชื่อในภพชาติ แต่ลายนิ้วมือไม่ต้องการความเชื่อเพื่อดำรงอยู่ มันยังคงอยู่ เป็นตราประทับที่จักรวาลผนึกไว้บนคุณ และทุกครั้งที่คุณวางมือลงบนหัวใจของตนเอง บางทีคุณอาจจะกำลังเปิดชั้นความทรงจำที่สมองไม่อาจบรรจุได้ เราไม่ได้แค่แบกร่างกายไว้ เรากำลังสวมใส่ความทรงจำ และลายนิ้วมือคือร่องรอยที่บอกว่า คุณไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ คุณเคยเป็นบางสิ่ง คุณยังคงเป็นบางสิ่ง และหากเงียบพอ คุณจะได้ยินตัวตนจากภพชาติเก่ากำลังเอ่ยเรียกกลับมา เสียงสะท้อนจากแกนจักรวาล เมื่อมือของคุณแบกร่องรอยแห่งชะตาฟ้า ลองจินตนาการว่า มนุษย์แต่ละคนเกิดมาพร้อมสัญญาฉบับหนึ่งกับจักรวาล แต่ไม่ใช่สัญญาที่เขียนด้วยถ้อยคำ ไม่ถูกเก็บไว้ในภาษาใดที่สมองจะถอดรหัสได้ สัญญานั้นแฝงอยู่ในวงวนเล็กบนปลายนิ้ว <laughs> ที่ภายนอกดูเหมือนเป็นแค่ผิวหนัง แต่แท้จริงคือชั้นเปลือกของแผนการโบราณ แผนการที่ต้องใช้ดวงตาแห่งจิตวิญญาณจึงจะมองเห็นได้ เราถูกสอนให้เชื่อว่าโชคชะตาเป็นสิ่งล่องหน เป็นกระแสที่ไม่อาจเปลี่ยน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยบอกคุณคือ โชคชะตาทิ้งร่องรอยไว้เสมอ และหนึ่งในร่องรอยที่ชัดที่สุดนั้นอยู่บนมือของคุณ ที่เราคิดว่าไว้ใช้แค่ทำงาน แต่จริงๆ แล้วเป็นพื้นที่สะท้อนเส้นทางจิตวิญญาณทั้งหมด ความลับอยู่ที่โครงสร้าง แต่ละเส้นโค้งของลายนิ้วมือ ไม่ใช่แค่รูปทรง แต่มันคือการแสดงออกของความถี่ บางคนมีลายวนกลมที่เรียบเนียน บ่งบอกถึงจิตวิญญาณที่โน้มเอียงสู่การพัฒนาภายในวัฏจักรและการคืนสมดุล บางคนมีลายโค้งแบบลูกคลื่น มักเป็นจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับความปั่นป่วน การทดสอบ และการแปรเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง ส่วนผู้ที่มีลายแบบโค้งคมชัด แสดงถึงจิตใจผู้นำผู้สร้างระเบียบใหม่ และทำลายกรอบเดิม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่บางคน แม้ไม่ได้เรียนสูง ไม่มีอำนาจ แต่กลับมีอิทธิพลลึกซึ้งต่อมวลชน ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขากำลังใช้ชีวิตสอดคล้องกับความถี่ที่ถูกสลักไว้ตั้งแต่คราม และการใช้ชีวิตเช่นนั้น สร้างแรงดึงดูดตามธรรมชาติ เหมือนจักรวาลกำลังรับรองว่า ผู้นี้กำลังทำงานตรงตามโปรแกรมดั้งเดิม มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าประหลาดใจ ทำไมคนที่ใช้ชีวิตขัดกับแก่นแท้ของตน ถึงมักรู้สึกว่าเปล่า เบื่อหน่ายหรือหลงทาง แม้ภายนอกจะมีทุกอย่าง พร้อมทั้งทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ และความสำเร็จ เพราะเมื่อคุณไม่เดินตามทิศทางที่ความถี่ของลายนิ้วมือ ชี้นำคุณกำลังหลุดจังหลุดจากคลื่นของจิตวิญญาณตัวเอง และไม่ว่าคุณจะวิ่งไปไกลแค่ไหน คุณก็จะยังรู้สึกราวกับตกอย่างอิสระในโลกที่ไม่ใช่ของคุณจริงๆ มีคนถามว่า แล้วลายนิ้วมือเปลี่ยนได้ไหม คำตอบคือ รูปร่างทางกายภาพไม่เปลี่ยน แต่ในเชิงพลังงานเปลี่ยนได้ ลายนิ้วมือคือแผนผัง แต่หากจิตวิญญาณเปลี่ยนระดับการตระหนักรู้ การแพร่พลังงานจากลายนิ้วมือก็จะเปลี่ยนไป คุณจะไม่เห็นรูปทรงเปลี่ยน แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าทุกครั้งที่มือของคุณสัมผัสใคร หรือกระทำสิ่งใด พลังงานที่ส่งออกจากมือเดิมกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นั่นคือเหตุผลที่บางคนหลังผ่านวิกฤตทางจิตวิญญาณ เช่น การสูญเสียครั้งใหญ่ การตื่นรู้แรงกล้า หรือการทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง จะรู้สึกว่ามือตัวเองร้อนขึ้น ไวต่อพลังงาน หรือบางครั้ง เรื่องแสงในความฝัน นั้นคือช่วงเวลาที่ความถี่ของสัญญาแห่งจิตวิญญาณกำลังได้รับการอัปเดต แบบแป้นยังเหมือนเดิม แต่เวอร์ชันของคุณที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ ได้เดินทางลึกขึ้นในพิธีกรรมโบราณของทิเบต ผู้ให้พรจะวางมือลงบนกระหม่อมของผู้อื่น โดยไม่เอื้อนเอ่ยคำใด เพราะพวกเขาเชื่อว่า มือไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่มือคือการแสดงเจตจำนงของจักรวาลโดยตรง และลายนิ้วมือ คือประตูส่งสารพระผู้ทรงศีลสูง สามารถทิ้งร่องรอยพลังงานไว้ได้ยาวนานหลายปี ด้วยการสัมผัสเพียงครั้งเดียว คุณเคยวางมือบนอกตัวเองในเวลาว้าวุ่น แล้วรู้สึกสงบขึ้นบ้างไหม คุณอาจคิดว่านั่นคือสัญชาตญาณ แต่ถ้ามองให้ลึก คุณจะเห็นว่า นั่นคือร่างกายกำลังรีเซ็ต ความถี่ต้นฉบับผ่านมือของคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจด้วยเหตุผล แค่รู้สึกด้วยการมีอยู่ตรงนั้นก็เพียงพอ เมื่อมือของคุณสัมผัสจุดที่พลังงานแปรปรวน เช่น หัวใจที่กำลังตื่นตระหนก หรือท้องที่กำลังบีบรัด ความถี่จากลายนิ้วมือจะทำหน้าที่เรียกคืน คลื่นต้นฉบับนี้เอง ที่อธิบายว่าทำไมบางวัฒนธรรมจึงใช้มือเปล่าในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เพราะวัสดุ แต่เพราะสัญญาณมือมนุษย์ หากใช้ชีวิตตรงกับแบบแปลนคือประตูให้แสงจักรวาลไหลผ่าน โดยไม่ต้องการเครื่องมือใดๆเลย แต่อย่าลืมว่าไม่ใช่ทุกคนจะใช้ลายนิ้วมือเป็นพลังงานได้ หากคุณใช้ชีวิตสวนทางกับสิ่งที่จิตวิญญาณเลือกไว้ก่อนเกิด วงวนเหล่านั้นจะค่อยถูกล็อกไม่หายไป แต่ไม่เปล่งแสงอีกต่อไป เหมือนประตูจักรวาลที่ยังเปิดอยู่ แต่คุณลืมรหัสผ่านและรหัสผ่านนั้น ไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ในตัวคุณ ในทุกการเลือกของคุณ แต่ละวัน คุณใช้ชีวิตตรงกับการสั่นสะเทือนของหัวใจไหม คุณกล้าเดิน แม้ไม่มีใครเข้าใจไหม คุณกล้าใช้มือของตัวเองสร้างสิ่งที่สะท้อนจิตแท้ไหม แทนที่จะทำเพียงสิ่งที่สังคมคาดหวัง ถ้าคำตอบคือใช่ ยินดีด้วย ลายนิ้วมือของคุณกำลังทำงาน ไม่ใช่แค่ในฐานะรหัสชีวภาพ แต่ในฐานะเส้นทางพลังงานที่เชื่อมตรงกับแกนจักรวาล เพราะว่าหากแสงสามารถหาหายผ่านร่างกายคุณได้ ลายนิ้วมือก็คือจุดเริ่มต้นของการไหลนั้น มือที่รู้อนาคตชีวิต เมื่อทุกการสัมผัสคือการเลือกของจักรวาล ถึงช่วงเวลาหนึ่ง คุณจะเริ่มมองเห็นว่า ทุกการเลือกที่คุณเคยทำ ทุกทางแยกที่คุณเคยผ่าน ทุกผู้คนที่คุณเคยพบ ล้วนมีร่องรอยอยู่บนมือคุณ ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะมีประสบการณ์นั้นแล้ว ไม่ใช่ในแบบคำทำนายที่ตายตัว แต่ในแบบของแกรธอ่อนโยนแห่งการชี้นำ ลายนิ้วมือไม่ได้บอกว่าคุณจะทำอะไร แต่มันบอกว่า อะไรคือความจริงของจิตวิญญาณคุณ และอะไรคือเส้นทางที่หลงทิศ หากคุณสังเกต คุณจะพบความจริงแปลกประหลาดอย่างหนึ่ง ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งที่สอดคล้องกับแกนแท้ของตัวเอง มือของคุณจะเปลี่ยนไป การเคลื่อนไหวจะนุ่มนวลขึ้น ความรู้สึกอบอุ่นขึ้น พลังงานที่ส่งออกจะไม่ฝืนในทางตรงข้าม หากคุณทำสิ่งที่สวนทางกับเสียงเรียกจากภายในมือ คุณมักจะเย็นแข็ง หรือบางครั้งก็สั่นเบาๆ อย่างไร้เหตุผล เพราะมือไม่เคยโกหก มันคืออวัยวะแรกที่สัมผัสโลกเมื่อคุณถือกำเนิด และบ่อยครั้งคืออวัยวะสุดท้ายที่จับมือคนที่คุณรักก่อนลาจากระหว่างสองจุดนั้น มือของคุณไม่ได้ให้ทำแต่มันจดจำ ทุกแรงสั่นสะเทือนที่คุณเคยผ่าน ทุกสัมผัสที่ดูไร้ความหมาย ล้วนถูกบันทึกไว้ ไม่ใช่ในความจำแต่ระดับความถี่ของจิตวิญญาณ เมื่อคุณมองย้อนชีวิตอาจจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมด แต่มือคุณยังจดจำอยู่ และลายนิ้วมือยังคงอยู่ตรงนั้น เสมือนบันทึกประจำวันเงียบงันของแสงและการเลือก มีคนที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตไล่ตามเป้าหมายภายนอก แต่ยิ่งได้มากก็ยิ่งเหนื่อยล้า ขณะเดียวกันก็มีบางคนที่ดูเหมือนไม่มีทิศทางชัดเจน แต่กลับใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมและสงบลึก ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ความสามารถ แต่อยู่ที่ว่า ใครคือคนที่ใช้ชีวิตสอดคล้องกับมือของตนเอง คำว่าสอดคล้องที่นี่ไม่ได้หมายถึงเชิงเทคนิค แต่มันคือการหลอมรวมระหว่างการกระทำภายนอกและเสียงเรียกภายใน เมื่อคุณใช้มือเขียนความจริง สร้างสิ่งที่มีความหมาย จับสิ่งที่ถูกต้อง และปล่อยจากสิ่งที่ไม่ใช่ ในขณะนั้น คุณไม่ได้แค่ใช้ชีวิต แต่คุณกำลังปลุกรหัสลึกภายใน รหัสแห่งโชคชะตาที่เป็นอิสระ อิสรภาพที่แท้จริงไม่ใช่การทำอะไรก็ได้ตามใจ แต่คือการรู้จักตัวเองลึกพอ จนทุกสิ่งที่คุณทำสั่นสะเทือนไปพร้อมกับจักรวาล มีคนถามว่า ถ้าลายนิ้วมือคือรหัสของโชคชะตา งั้นเราจะเปลี่ยนโชคชะตาได้ไหม คำตอบอยู่ตรงมือคุณ ลองมองให้ลึก ลายนิ้วมือ แม้ไม่เปลี่ยนรูปร่าง แต่มือคุณในแต่ละวันสัมผัสกับพลังงานนับพัน สัมผัสวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวาน ซึ่งหมายความว่า คุณสามารถตั้งโปรแกรมใหม่ให้การส่งคลื่นจากลายนิ้วมือเปลี่ยนไป โดยการเปลี่ยนเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้น ไม่ต้องเปลี่ยนเส้นลาย แค่เปลี่ยนพลังงานที่ส่งออก แล้วคุณจะเริ่มเห็น เมื่อคุณทำสิ่งที่ถูกต้อง ถูกต้องตามระดับลึกของวิญญาณ ประตูทั้งหลายจะเริ่มเปิดออก โดยที่คุณไม่ต้องเข้า ผู้คนที่คุณควรพบจะเริ่มปรากฏ โดยที่คุณไม่ต้องหา สิ่งที่คุณเคยเฝ้าฝัน เหมือนรออยู่ตรงนั้นมานานแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณขอพรจนเพียงพอ แต่เพราะคุณได้สัมผัสตรงกับความที่ที่จักรวาลวางไว้ให้คุณตั้งแต่ต้น ในศาสตร์เฮอร์เมติกโบราณ เชื่อกันว่า ลายนิ้วมือคือตราประทับพลังงาน ที่มิดเหนือกว่าติดไว้กับจิตวิญญาณ เพื่อไม่ให้คุณลืมพันธกิจของตัวเอง เมื่อมาเกิดมันเหมือนเส้นด้ายแดงเงียบงันที่ไม่มีใครมองเห็น แต่จะดึงคุณกลับไปสู่ที่ที่ควรจะอยู่ ถ้าคุณกล้าเดินตามมัน มีไม่น้อยที่เคยมีช่วงเวลารู้แจ้งทันที เพียงแค่ด้วยการสัมผัสแม่ที่อุ้มลูกครั้งแรกหลังคลอด คนที่สัมผัสองค์พระแล้วร้องไห้ การจับมือกันระหว่างคนแปลกหน้า แต่รู้สึกคุ้นเคยราวกับเคยรู้จักกันมานานช่วงเวลาเหล่านั้น ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือการปลุกหน่วยความจำจักรวาลที่ฝังอยู่ในลายนิ้วมือ คุณอาจใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยไม่เคยสังเกตสิ่งนี้ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มมองมือของตัวเองในฐานะสิ่งมีชีวิต สิ่งที่สิ่งที่มีความจำมีจิตวิญญาณมีภาษา คุณจะเริ่มเห็นโลกภายนอกเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะคุณเพิ่งเปิดประตูที่รอคุณมานาน ด้วยมือที่คุณเคยมองว่าธรรมดา และบางทีวันหนึ่ง เมื่อคุณมองย้อนกลับไปทุกสิ่งที่คุณเคยทำ เคยสัมผัส เคยปล่อย เคยจับ คุณจะค้นพบสิ่งหนึ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าสิ่งใด คุณไม่เคยหลงทาง คุณแค่ลืมไปชั่วคราวว่า คุณคือแผนที่ และเส้นลายนิ้วมือ ไม่เคยหยุดย้ำเตือนคุณถึงสิ่งนั้น ขอบคุณที่คุณได้ฟัง ไม่ใช่แค่ด้วยหู แต่ด้วยความเงียบลึกของจิตวิญญาณ ทุกวินาทีที่คุณให้กับวิดีโอนี้ ไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อกับเนื้อหา แต่มันคือการเชื่อมต่อกับตัวตนอันลึกซึ้งของคุณเอง ถ้าสิ่งที่คุณเพิ่งได้ยินปลุกบางสิ่งขึ้นมาในคุณ ความรู้สึกลึกลับราวกับมีใครเพิ่งเตือนคุณถึงสิ่งที่คุณเคยรู้แต่หลงลืม บางทีลายนิ้วมือของคุณกำลังยิ้มอยู่ ถ้าคุณเห็นคุณค่าในถ้อยคำแผ่วเบาจากมิตรลี้ลับนี้ โปรดแบ่งปันวิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก เพราะบางทีพวกเขาก็กำลังตามหาแผนที่ที่พวกเขาแบกติดตัวมานานเช่นกัน กดติดตามช่องนี้เพื่อร่วมเดินทางกันต่อในการเปิดเผยความลับอื่น ที่เราจะไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ แต่จะระลึกถึงสิ่งที่เราเคยเป็น แล้วพบกันในคราวหน้า ที่ซึ่งความลับใหม่ของจิตวิญญาณจะถูกเปิดเผยต่อ เราจะได้พบกันอีก และครั้งต่อไป อาจจะเป็นคุณที่จะได้สัมผัสกับความจริงนั้นด้วยมือของตนเอง